สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีเสียงสระเหมือนกันให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาโยงเส้นกันเลยค่ะเด็กๆอ่าคำแรก ปากสระอาค่ะ เออันไหนคะ อ่าลากค่ะ สระอาเหมือนกัน เด็กๆก็โยงเส้นเลยค่ะ ขี้ คำไหนเอ่ย อ่า กับพี่ค่ะ เห็นไหมคะ สระเหมือนกันเลย น้อย คำไหนคะ อ่า คำนี้ค่ะ สระเหมือนกันเลย นอนนอน คำไหนเอ่ย เอ สระ อ่า อันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเลยค่ะ ซุง คำไหนคะ อ่า พัง เอ คำไหนเอ่ย มีไม้หันอากาศ มีงองู ถูกต้องค่ะ อือ คำไหนคะ อ่า เหลือสองคำแล้ว คำนี้ใช่ไหมคะ และคำสุดท้าย เจ้า กับ เข้าค่ะ อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่เสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ